โดยภายในงานบุญครั้งนี้พระอาจารย์ได้เมตตานำคณะกัลยาณมิตรที่อาศัยอยู่ในเมืองบราเดนตัล รัฐฟลอริดาและใกล้เคียง ปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยประธานกองบุญได้แก่กัลยาณมิตรอนงค์นาฏ รอเรแทน และครอบครัว พร้อมกันนี้ประธานและสาธุชนผู้มีบุญได้ถวายภัตตาหาร และถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้คณะสงฆ์ได้ประพรมน้ำมนต์ และให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของบ้าน รวมทั้งเพื่อนกัลยาณมิตรที่มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ สำหรับกิจกรรมงานบุญปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตรในครั้งนี้ สาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติและเบิกบานในบุญเป็นอย่างมาก ที่ได้มีโอกาสมาสั่งสมบุญร่วมกัน ทั้งยังได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์มาเป็นเนื้อนาบุญ นำจัดปฏิบัติธรรมถึงที่บ้าน ในโอกาสนี้ทุกท่านยังได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกัน เพื่อไว้ตรึกระลึกนึกถึงบุญที่ได้ทำร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ